ตลาดมือสองอะคือขุมทรัพย์สำหรับซังเลย ซังอะมาบ่อยมาก หลายคนสงสัยว่ามันน่ากลัวไหม มันจะมีเจ้าของเดิมติดมาไหม วันนี้ซังจะพามาดู
มาที่เสื้อผ้ามือสองไมอามี่นะคะ มันจะเป็นที่ที่ขายเสื้อผ้ามีเป็นชั่งกิโล แล้วก็มีส่วนลดเยอะมาก เพราะว่าอยากจะมาหาเสื้อผ้า อยากจะทำโปรเจกต์ upcycling กับคุณครูที่โรงเรียน
ที่เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นโกดังก็ได้ ก็คือว่ามันจะมีของมาลงวันศุกร์ แล้วก็ทีเนี้ยของมันจะเยอะมากๆ คนก็จะมาตามคัดกัน วันศุกร์เนี่ยก็เลยจะเป็นวันที่ราคาเสื้อผ้าต่อกิโลอะแพงที่สุด และราคามันก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าของมันน้อย ซังอะก็มักจะมาวันศุกร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์ มันจะยังมีของดีๆเหลืออยู่บ้าง อย่างเสื้อมิกกี้เมาส์เนี่ยซังได้มา หกสิบ บาท เสื้อเชิ้ตเนี่ย หกสิบ บาท เสื้อเชิ้ตตัวนี้ดีมากๆ เวลาซังเลือกอะซังจะดู detail ว่าข้างในอะเป็นยังไงบ้าง ดูป้าย ดูยี่ห้อ หลายๆครั้งอะเจอยี่ห้อที่เราคุ้นเคยในราคาที่แบบ อื้อฮือ ถูกแบบอดใจไม่ได้เลย
จะถึงโลไหมไม่รู้เลยอะถึงปะเอาเหรอ
วิธีการคิดเงินก็จะคิดเป็นกิโลค่ะ
อันนี้สังย้ายมาอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นตลาดสังกะสี คนที่อยู่สมุทรปราการหรือโซนบางนาน่าจะรู้ดี ตลาดนี้มันจะปนๆกันระหว่างเสื้อผ้ากับของแต่งบ้านนะคะ
จะแนะนำว่าอยากให้ตอนบ่ายอะไปไมอามี่ก่อน แล้วพอตอนเย็นน่ะมาที่สังกะสี เพราะว่าสังกะสีเป็นตลาดกลางแจ้งมันค่อนข้างร้อนค่ะ
อันนี้มาวันไหนบ้างคะร้าน
วันอาทิตย์ค่ะล็อกประจันค่ะ ถ้าตลาดใหญ่จะมาวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ หนูไปดูมาแล้วตลาดรถไฟมันแอบราคามันสูงนิดนึงแล้วหนูซื้อไปแบบเหมือนทำตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนราคาก็โอเคนะคะ จะมีเสื้อแบรนด์หลงๆมาเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าต้องดูส่วนใหญ่อะมันจะมีรอยเลอะ ซึ่งซังอะซื้อไปทำตัดเย็บ ดี ไอ วาย แล้วซังอะไม่ซีเรียสเรื่องรอยเลอะค่ะ เสื้อผ้าที่ซังอยากได้วันนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตกับเสื้อยืด เสื้อเชิ้ตอะซังดูที่รายละเอียดการตัดเย็บว่าเก็บงานเรียบร้อยหรือเปล่า ส่วนเสื้อยืดอะซังจะดูที่ลาย ลายปริ้นท์แล้วก็ดูว่าเนื้อผ้ายังโอเคอยู่ไหม
อันนี้ตัวเท่าไหร่ล่ะคะ
ตอนนี้สี่สิบสามตัวร้อยต้องสองต้องสอง
อันนี้ไนกี้ แล้วก็มีอันนี้ลี ลีนี่เอาด้วย โอ้โหเพลินแฮะ
ขายทุกวันอาทิตย์ครับ
อ่า เดี๋ยวต้องเลือกสามตัวเพราะว่าสามตัวร้อย ลงเลยดิตัดสินใจไม่ได้เลย แล้วถ้าสี่ตัวเท่าไหร่คะ
สี่ตัวร้อย ร้อยสามสิบให้ร้อยสามสิบ
ได้หนึ่งสอง สามสี่ค่ะ ร้อยสามสิบนะคะ
ครับผม
ซื้อของครบแล้วกลับไปที่สตูดิโอกันค่ะ ไป
แต่ก่อนหน้านั้นขอแวะซักเสื้อผ้าก่อนค่ะ บางคนก็ซักบางคนก็ต้มเลยนะคะ ถ้าเป็นกางเกงยีน แล้วก็กลับมาที่ BNK Studio โรงเรียนสอนตัดเย็บเสื้อผ้าซอยอารีของเราค่ะ เพราะว่าคุณครูเขามีไอเดียอยู่แล้ว เขาจะช่วยคิดว่าทำอะไรบ้าง เราก็เอาเสื้อยืดมาผสมเสื้อเชิ้ตค่ะ ก็จะได้เป็นโปรเจกต์ Upcycling ซึ่งเป็นเวิร์กช็อปที่โรงเรียนด้วย ใครสนใจเรียนทำเสื้อผ้ามือสอง ดี ไอ วาย อย่างนี้ทักมาทางข้อความได้เลยนะคะ